กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม N Shark วันนี้ผมมีเรื่องเล่าสยองขวัญมากมาย ที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ และวันนี้คุณอยู่กับหัวข้อที่มีชื่อว่าแม่มดร้ายแห่งอิตาลีสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ๆ ที่อิตาลี แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ คือขอบอกไว้ก่อน คดีนี้เป็นคดีที่โหดมาก เป็นเรื่องราวของฆาตกรผู้หญิงคนหนึ่งที่เรียกได้เลยว่า เป็นแม่มดร้ายแห่งอิตาลี โดยฆาตกรคนนี้ เธอเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มาก เธอได้ขายวิญญาณให้กับปีศาจ และเธอทำอาชีพหมอดู และที่น่ากลัวที่สุด เธอคนนี้ได้ฆ่าเหยื่อและเอามาทำเป็นเค้ก ซึ่งเธอคนนี้ได้เอาเค้กที่ตัวเองได้ทำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนได้กิน ซึ่งเค้กก้อนนั้นก็คือเค้กมนุษย์ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1900 ณ ที่ประเทศอิตาลี มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าลีโอนาร์ดัส ผมจะเรียกเธอสั้นๆว่าลีโอ พูดแล้วหิวเลยครับ ลีโอเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีความสุข แถมแม่ก็ยังไม่รัก เธอมีร่างกายที่อ่อนแอ แต่แม่ของเธอนั้นก็จำใจที่จะต้องเลี้ยงดูเธอ เพราะลีโอเป็นลูกที่เกิดมาจากการโดนข่มขืน จนแม่ของเธอนั้นต้องจำใจที่จะต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นที่มาข่มขืนเธอ เพราะช่วงสมัยก่อนมันต่างจากสมัยนี้ แม่ของลีโอที่กลัวว่าตัวเองจะตกเป็นขี้ปากของชาวบ้าน เธอเลยฝืนใจแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น โดยที่ตัวเธอก็ไม่ได้รักเขา แล้วเธอก็ได้เลี้ยงดูลีโอตามมีตามเกิด จนกระทั่งวันหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็ได้เสียชีวิตลง แม่ของเธอเลยไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่ ที่ตัวเองได้รัก และมีลูกกับสามีคนใหม่ พอมีลูกเสร็จ แม่ของลีโอก็ทำเป็นไม่สนใจเธอ จนทำให้ลีโอเกิดอาการที่น้อยใจ ซึ่งเธอก็มองดูลีโอว่าเป็นแค่ลูกติดทำให้เธอได้มีปมในใจมาตั้งแต่เด็ก ลีโอพยายามจบชีวิตตัวเองอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งเธอมีโอกาสไปดูดวงที่หมอดูคนหนึ่ง ซึ่งหมอดูคนนั้นก็ได้ทำนายให้ลีโอทำให้ลีโอเกิดมีหวังขึ้นมา หมอดูได้บอกว่า เธอจะมีครอบครัวที่ดี และมีลูกๆที่น่ารัก แต่หมอดูคนนั้นได้ทำนายต่อไปว่า ลูกของลีโอทุกคนจะเสียชีวิตก่อนเธอ นั่นทำให้ลีโอกลัวมากๆ เพราะส่วนตัวแล้ว เธอก็เชื่อเรื่องพวกนี้สุดๆ ลีโอเลยคิดว่าคงจะเป็นโชคร้าย ที่มีคำสาปติดตัวมาตั้งแต่เด็ก และด้วยความที่แม่แท้ๆ ชอบด่าทอและทุบตีลีโอ รวมไปถึงสาปแช่งต่างๆ เธอเลยคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้ คงจะเป็นพ่อแม่ของเธอ พอลีโอโตเป็นสาว แม่ของเธอก็ได้บังคับให้ลีโอไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็มีฐานะพอสมควร ลีโอเลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพื่อจะไปแต่งงานกับผู้ชายคนที่เธอรัก ลีโอได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวใหม่ แต่ถึงจะหนีมาได้ ในใจก็ยังกลัวเหตุการณ์ร้ายๆในอดีต จนทำให้เธอได้เก็บมาฝัน นั่นยิ่งทำให้เธอคิดเสมอว่าเรื่องทั้งหมดนี้ คงจะเป็นพ่อแม่ของเธอ ที่สาปแช่งในตัวเธอ แล้วเวลาก็ผ่านไปลีโอตั้งท้องอยู่ทั้งหมด 17 ครั้ง แต่เธอดันมีลูกแค่ 4 คน ลูกทั้ง 4 ยังมีชีวิตและเติบโตมาได้ทำให้ลีโอนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆ ที่เธอได้ไปให้หมอดูทำนาย จึงทำให้ลีโอเชื่อเรื่องในไสยศาสตร์แบบสุดๆ ลีโอรักลูกๆของเธอทุกคนมาก ไม่เคยตี ไม่เคยด่า ไม่เคยทำร้าย พ่อลีโอไม่อยากเป็นเหมือนกับแม่ของเธอ และมีอยู่วันหนึ่งลีโออยากรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงต่อไป ลีโอเลยตัดสินใจ เดินทางไปหาหมอดูคนหนึ่งและหมอดูก็ได้บอกไปว่า ฉันเห็นภาพของคุณกับโรงพยาบาลจิตเวชถึงจะฟังดูน่ากลัว แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับลีโอ ถ้าเรื่องพวกนี้ไม่ได้เกิดกับลูกๆของเธอ ลีโอก็โล่งใจที่ไม่มีคำทำนายร้ายๆกับพวกลูกๆของเธอ แต่ต่อมาลีโอและครอบครัว ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองใหม่ เธอได้เปิดร้านเล็กๆ อารมณ์แบบคาเฟ่ ขายเค้ก ขนม ชา กาแฟ และของจุกจิก เช่น เทียน สบู่ และเธอยังรับจ็อบทำงานเป็นหมอดูอีกด้วย เธอเริ่มศึกษาเวทมนต์และคาถาต้องห้าม รวมไปถึงเครื่องรางของขลัง ในตอนแรกลีโอ ก็ได้ใช้ไสยศาสตร์ที่ตัวเองได้เรียนมาทำนายให้พวกลูกค้า แต่ไปไปมามาลีโอก็ได้เริ่มหลอกลวงลูกค้าที่มาดูดวงเรื่อยๆ เพราะเงินมันดี เธอโกหกลูกค้าด้วยการพูดในสิ่งที่พวกเขาอยากจะฟัง แต่ถึงจะเป็นเรื่องโกหก ใครๆในหมู่บ้านก็อยากจะมาดูดวงกับเธอ จึงทำให้ลีโอได้รับเงินมากมายจากการดูดวง ต่อมาลีโอได้ตั้งท้องขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอดันแท้ง เธอเลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคนทรง คนทรงก็ได้บอกไปว่าถ้าอยากจะมีลูก เธอต้องขายวิญญาณให้กับปีศาจ พอลีโอได้ยินแบบนี้เพื่อที่จะปกป้องลูกๆของเธอ ลีโอจึงตัดสินใจทำพิธีกรรมขึ้นมาด้วยตัวคนเดียว แล้วได้ทำการขายวิญญาณตัวเองให้กับปีศาจ แล้วเวลาผ่านไปลีโอก็ได้ตั้งท้องขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านมา ครั้งนี้ลูกของเธอเกิดมาแบบสมบูรณ์แบบ สุขภาพแข็งแรง ยิ่งทำให้เธอเชื่อว่าเรื่องขายวิญญาณให้กับซาตานมันได้ผลจริงๆ สามีได้เห็นการกระทำของลีโอ เขาก็เลยตัดสินใจขอหย่าไป แต่ลีโอก็ไม่แคร์ ในเมื่อเธอมีลูกๆแล้ว เธอก็ไม่ต้องการใครอีก แล้วเวลาก็ผ่านไปจนมาถึงสงครามโลกครั้งที่2ทำให้ลีโอไม่สามารถปกป้องลูกๆของเธอได้อีกแล้ว ลูกชายคนโตซึ่งเป็นคนที่ลีโอรักมากๆ จึงจำเป็นที่จะต้องออกไปรบ เธอเลยคิดหาวิธีที่จะปกป้องลูกชาย เธอได้ศึกษาไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับการบูชายัญ โดยที่จะบูชาชีวิตต่อชีวิต จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง มีหญิงชราได้เข้ามาดื่มชาที่ร้าน ลีโอก็ได้ดูดวงให้กับหญิงชราคนนั้น ซึ่งหญิงชราคนนั้นฝันว่าเธออยากจะแต่งงาน ลีโอเลยใช้จังหวะนั้น แนะนำวิธีที่จะทำให้เธอแต่งงานให้ได้ โดยการที่จะให้หญิงชราคนนั้น ขายบ้าน ขายที่ดิน ขายของมีค่า ขายทุกอย่าง แล้วเอาเงินทั้งหมดมาให้กับลีโอ พร้อมกับให้คนแก่ได้เขียนจดหมายบอกลาครอบครัวตัวเอง ว่าไม่ต้องมาตามหา หญิงชราคนนั้นก็ได้เชื่อสนิทใจ เธอได้ทำการขายทุกอย่างตามที่ลีโอบอก แล้วหญิงชราคนนั้นก็ได้เดินทางมาหาลีโออีกครั้ง ลีโอเลยจัดการกับเธอ ด้วยการที่เอายาพิษใส่ลงในชา พอหญิงชราคนนั้นดื่ม ก็ทำให้เธอเสียชีวิตทันที แต่ลีโอไม่ได้ฆ่าหญิงชราคนนั้นเฉยๆ เธอตั้งใจที่จะทำอะไรมากกว่านี้ เธอได้จัดการทำลายศพด้วยการหั่น แล้วได้เอาชิ้นส่วนใส่ไว้ในหม้อใบใหญ่ เธอได้ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆ พอเคี่ยวจนเนื้อได้ที่ เธอได้เอาเนื้อนั้นมาผัดกับกระทะต่อ จนทำให้เนื้อนั้นดูมีลักษณะคล้ายคลึงกับแป้ง จากนั้นเธอเอาชิ้นส่วนทั้งหมด มาทำเป็นเค้ก จึงทำให้ได้เค้กในรูปแบบปกติมา พอวันรุ่งขึ้น ลีโอได้เอาเค้กไปฝากให้เพื่อนบ้าน ทุกคนก็รับไว้ เพราะเห็นลีโอเป็นคนที่ดีมากๆ แต่จะไปรู้อะไรครับ ในเค้กนั้นมันคือชิ้นส่วนของมนุษย์ ลีโอเลยคิดว่าวิธีนี้คือวิธีที่ทำลายหลักฐานได้ดีที่สุด จนทำให้ไม่มีร่องรอยของศพ และด้วยวิธีนี้ เธอก็คิดว่าเธอแน่ และไม่มีใครจับได้ เป็นวิธีจัดการศพ ที่ไม่มีใครสงสัย แถมก็หาเงินได้เยอะมาก เพราะเอาเค้กพวกนั้นมาแบ่งขาย แล้ววันต่อๆมา เธอก็ได้วางแผนหลอกเหยื่อคนที่สองมา เหยื่อคนที่สองเป็นคนที่มีไขมันมาก เธอเลยจัดการฆ่าเหยื่อรายที่สองทิ้ง และได้ทำการหั่นศพ ลีโอได้เอาไขมันพวกนั้นมาทำเป็นสบู่และเทียน เพื่อที่จะได้มาวางขายในร้าน แล้วได้ทำคุกกี้ที่ทำมาจากศพ ซึ่งทำให้เธอมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ จนทำให้ลีโอเหลิงว่าไม่มีใครที่สามารถที่จะจับเธอได้ แล้ววันต่อมาก็มีเหยื่อรายที่3ได้เข้ามาหาเธอ แต่ความซวยมันก็จะจบตรงนี้ เหยื่อรายที่3เป็นคนที่ในหมู่บ้าน รู้จักเขาเป็นอย่างดี หลังจากเหยื่อคนที่3ตาย ก็มีคนในหมู่บ้านมากมาย ต่างพากันตามหาและช่วยกันหาเบาะแส และมีอยู่วันหนึ่งชาวบ้านก็เริ่มสงสัย เพราะมีพยานพบเห็นว่าเหยื่อรายที่3เข้าไปหาลีโอเป็นคนสุดท้าย แล้วอีกไม่นานตำรวจก็ได้บุกมาถึงร้าน ญาติของเหยื่อรายที่3ก็ได้ถามไปว่าเห็นเขาไหม เพราะเขาเข้ามาที่ร้านเธอเป็นครั้งสุดท้าย แต่ลีโอเธอใจแข็งมาก เธอก็ได้ปฏิเสธไป แถมลีโอยังเอาขนมที่ทำมาจากศพเหยื่อรายที่3มาให้ญาติของเขากินอีก ตำรวจและญาติเลยคิดว่าลีโอเป็นคนดีมาก แถมลีโอยังเป็นผู้หญิงสูงวัย คงจะทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้ แล้วตำรวจเลยพุ่งเป้าไปที่ลูกชายของลีโอ ทุกคนสงสัยว่าลูกชายคงจะเป็นคนฆ่าเหยื่อรายที่3 ตำรวจกำลังจะทำการจับกุม ด้วยความที่ลีโอเธอรักลูกชายมากๆ ลีโอเลยตัดสินใจยอมสารภาพความผิดไป ว่าตัวเองเป็นคนลงมือฆ่าจริงๆ เพื่อที่จะให้ลูกๆของเธอได้ปลอดภัย ตั้งแต่วันนั้นลีโอถูกจำคุกทั้งหมด 30 ปี แล้วเธอก็ได้เสียชีวิตลงในปี 1970 เครื่องไม้เครื่องมือของเธอได้จัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่โรม แล้วเธอยังได้บอกสูตรทำขนมสยองขวัญแบบละเอียดไว้ในสมุดของเธอ ลีโอได้เขียนไว้ว่า ฉันได้ต้มผู้หญิงคนนั้นจนทำให้เธอกลายเป็นครีม ก่อนที่จะเอาผสมกับเค้ก เธอมีรสชาติที่หวานมากๆ แล้วเรื่องของดีโอนาดัสก็จบลงแค่นี้ครับ ลีโอรักลูกมากๆครับ เธอได้เลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี ไม่เคยตี ไม่เคยด่า ไม่เคยว่า เพราะตัวเองไม่อยากจะเป็นเหมือนแม่ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ